ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่น่ารักนับถือ ก็ให้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่น116อีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง1 มิถุนายนโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังด้วย เราไปชมกันใบนี้ครับต้ย แนวทางเต็ม10หน่วย เต็ม10หน่วย บน บางครั้งก็ชนหลายตัวบางครั้งก็ชนหน่วยตัว เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับ7 9 2 0 4 5 8 4 9 2 0 4 5 8นะ ซึ่งอดีต ก็ผ่านนะอดีตก็ผ่าน ใบนี้ครับผมท่านวันชัยเด่นบุญ นะท่านวันชัยเด่นบุญ 34059 04359ใบนี้เป็นอดีตที่แล้ว ก็สรุปแล้วนะสรุปแล้วก็ผ่านครบ309นะ ผ่านครบนะท่านผู้ชม ซึ่งแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันอีกแล้วนะแบ่งปันอีกแล้วไปชม71609 71609นะท่านผู้ชม แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน5ตัวนะแบ่งปัน5ตัวให้ พิจารณา เป็นแนวทาง เด่นบนนะท่านผู้ชมนะ ยังไงก็ขอบคุณอย่างมากจริงๆข้อมูลแนวทาง ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืมเป็นกำลังใจกำลังเจอกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ต่อไปครับผมใบนี้ครับเทพบันลือสุขขั้นเทพ แบ่งปันทันเด่นบน3สูตร3สูตรชูน0 4 6 8 0 4 6 8นะท่านผู้ชมนะ4ตัวนะ4ตัว ต่อไปครับผมใบนี้ครับท่านผู้ชม ใบนี้ก็เป็นทันบนล่าง แบ่งปันเน้น 050607 รอง 675752 นะ ท่านนี้ก็แบ่งปันให้พิจารณา คู่บนล่าง ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชมวิเชียร แบ่งปันชน10หน่วย10หน่วยล่าง2สูตร สูตรที่1แล้วก็สูตรที่2แล้วท่านใหม่นี้ก็ชน5ตัวเดียวนะชน5ตัวเดียว อดีตก็มีหลุดมีผ่านบ้างนะ แล้วท่านใหม่นี้ครับผมแบ่งปัน2สูตรชน5ตัวเดียว ต่อไปครับผมใบนี้ก็แนวทางเด่นบนแบบ3ตัวมีหลุดมีผ่านบ้างท่านผู้ชม แนวทางใหม่นี้ครับ901นะ901แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน3ตัวให้พิจารณา901ก็ขอบคุณอย่างมากครับผม901ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ใบนี้ก็เป็นแนวทางสรุปล่างชุดเต็ม สรุปล่างชุดเต็มนะ ก็แบ่งปัน90 94 96 98 90 94 96 98นะ ก็แบ่งปันชูน4คู่นะ4คู่นะ ต่อไปครับผม ใบนี้10หน่วย10หน่วย2สูตรชูน สูตรที่1กับสูตรที่2ท่านผู้ชม ซึ่งอดีตก็มีผ่านมีหลุดบ้างนะ แนวทางใหม่นี้ครับผม0 2 4 0 2 แล้วก็4ก็ขอบคุณมากครับผมแนวทาง ที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ย วันนี้ครับแนวทางเด่นบนแบบ2ตัวอดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับผมแบ่งปันอีกแล้ว69 69นะท่านผู้ชมนะ69แบ่งปัน2ตัวบางครั้งก็ตัวเดียวบางครั้งก็2ตัวนะ ก็ขอบคุณจริงๆแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับ ท่านผู้ชม ต่อไปครับผมท่านผู้ชมใบนี้ ก็เป็นแนวทางเด่น2ตัวบนใบนี้ก็เป็นอดีตที่แล้ว สรุปแล้วผ่าน0ผ่าน9นะผ่าน0ผ่าน9 2สูตรชน0 1 4 7 8สรุปแล้วผ่าน0กับ9นะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับผมแบ่งปัน0 1 4 5 6 9มิหน่อยเนาะ มิหน่วยแบ่งปัน2สูตรชนครบ10หน่วยบนท่านผู้ชม ครบ10หน่วยบนนะท่านผู้ชมนะ0 1 4 5 6 9ต่อไปครับผมใบนี้ครับนางฟ้าเบ่งปัน2 3 9แบ่งปัน2 3 9ก็แบ่งปัน4ตัวนะแบ่งปัน4ตัวตัวที่แบ่งปัน3ตัวนะไม่ใช่4ตัว แบ่งปัน3ตัวให้พิจารณา110หน่วย ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง หลักร้อยชนนะหลักร้อยชน ก็3สูตรนะ3สูตรชน3สูตรชน ก็แบ่งปัน ชน1 2 3ชน1ชน2ชน3แบ่งปันชน แบ่งปันชูน3ตัวท่านผู้ชม แบ่งปันชูน3ตัวให้พิจารณา อดีตที่แล้วชูน3ชูน4เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันชูน1 2 3ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยหลักหน่วยล่าง2สูตรชูนนะสูตรที่1ที่2ชูน2ตัวเดียว สูตรที่1ที่2ที่3ก็แบ่งปันชูน2ตัวเดียว ท่านผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม